สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็9:30นะคะ อย่างนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาแกง เมื่อวานก็ไปเก็บเห็ดมาแล้วก็เอาไปส่งออเดอร์ โอ้โห แบบว่าขับรถนี่ ยายนิดเนี่ยกลัวมากเลยนะคะเพื่อนๆ ขับรถแซงตลอดนะคะ ก็กลัวมันไม่ทันเนาะเขาก็รอเมื่อวานนะคะ เห็ดก็ประมาณ10 โลได้นะคะเพื่อนๆ ตะมุตะมินะคะ ก็คือจะไม่มีอีกแล้วนะคะตะมุตะมิหมดแล้วนะคะ มันบานหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนก็ทำเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แกงยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็วันนี้ยายนิดก็จะมาแกงนะคะ ก็เป็นเห็ดรวมนะคะ เป็นเห็ดรวมนะคะ นี่ก็คือเป็น เห็ดมันปูนะคะเพื่อนๆเห็ดมันปูนะคะ ยายนิดก็จะแกงเป็นเห็ดรวมเห็ดมันปู นี่คือ เห็ด คลิปก่อนๆเพื่อนๆอาจจะเห็นนะคะอันนี้เป็นเห็ดน้ำหมากนะคะเพื่อนๆเห็ดดินเห็ดน้ำหมากนะยายนิดก็ต้มแล้วไปแช่แข็งไว้ แล้วก็จะมีเห็ด ผึ้งหวานนะคะ เห็ดผึ้งหวานนะคะอันนี้คือเห็ดผึ้งหวาน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเห็ด เห็ด ทั้งหมดเลยอันนี้คือเป็นเห็ดขาลายนะคะเพื่อนยายนิดก็จะลอกขานะคะ จะลอกขาออกนะคะ หัวเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ขาเขาก็จะเป็นอย่างนี้ลอกแล้วมันก็จะเป็นสีดำแต่ว่ากรอบหวานมากนะคะเพื่อนๆ เขาเรียกว่าเห็ดขาลายนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ แต่จะดำนะคะ แต่จะดำนะคะ อันนี้เป็นเห็ดขาลาย แล้วก็เป็นเห็ดปลวกนะคะเพื่อนนี่คือเห็ดปลวกที่นี่นะคะ ก็จะแกง เขาเรียกว่าเห็ดปลวกเนาะที่นี่เนาะ จะแกงผสมไปด้วยเห็ดปลวกเสร็จแล้วก็จะมีเห็ด มัตสึทาเกะนะคะ มัตสึทาเกะ ก็จะแกงลงไปด้วยนะคะ จะแกงรวมลงไปด้วยนะคะ อย่างนี้ก็จะแบ่งแกงใส่แกงด้วยนะคะ มัตสึทาเกะ มัตสึทาเกะคือเป็นเห็ดที่นิยมมากในญี่ปุ่นนะคะเพื่อน ถ้าใครไม่รู้จักนะคะ ไปเก็บคราวหน้านะคะ ก็อย่าทิ้งนะคะ คิดว่าเพื่อนๆหลายคนที่เมืองยายนิดอยู่นะคะเขาคงจะรู้จักจากคลิปนี้นะคะ มัตสึทาเกะนะคะ ก็คือเป็นเห็ดอายุวัฒนะนะคะ เป็นเห็ดที่มีราคาแพงมากๆนะคะ ในญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆจะเป็นเห็ดที่มีราคาแพงนะคะ เป็นเห็ดอายุวัฒนะ หรือว่าเห็ดหอมญี่ปุ่นนั่นเองนะคะเพื่อนๆเกิดยากปลูกเองไม่ได้นะคะ มันต้องเกิดในป่านะคะ ใต้ต้นสนนะคะเพื่อนๆนี่คือมัตสึทาเกะนะคะ หลายๆคนนะคะ เมื่อก่อนยายนิดไปเก็บยายนิดก็ กินไม่เป็นนะคะ ทีนี้ก็มาดูจากอาจารย์กูเนาะ อาจารย์กูของเรานะคะ เข้าไป search ดูนะคะ เข้าไปเขียนดูก็จะเห็นออกมาเป็นเห็ดอันนี้นะคะ กอเรียสมัสโรอะไรถ้าเป็นภาษาสวีเดนนะคะ แต่เอาภาษาง่ายๆแล้วกัน มัตสึทาเกะนะคะ เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะหรือว่าเห็ดหอมนะคะ ก็จะใส่ลงไปในแกงด้วย แล้วก็จะเอาไว้ผัดด้วยนะคะเพื่อนไม่ต้องทิ้งนะคะ ต่อไปเพื่อนๆคนไหนที่ว่าไปเก็บเห็ดนะคะ อันนี้แหละของดีราคาแพงนะคะ บางทีเราก็โยนทิ้งกันเราไม่รู้ว่าไปเห็ดกินได้นะกินได้นะคะ จะมีกลิ่นหอมนะคะเพื่อนกลิ่นหอม เพื่อนๆที่ว่ายังเก็บไม่เป็นก็ไปดูในคลิปยายนิดนะคะ เพราะว่ามีหลายคลิปนะคะ นี่เราก็จะมาทำการต้มเห็ดนะคะ เพื่อน เดี๋ยวเครื่องแกงเครื่องปรุงก็จะมีโหระพานะคะ คือ แทนใบแมงลัก แล้วก็มีดอกบวบ แล้วก็มีบวบลูกเล็กนะคะ ลูกใหญ่ก็เก็บให้เพื่อนไปหมดแล้วนะคะ เพื่อนนี่คือเป็นลูกสุดท้ายแล้วไม่มีแล้วนะคะ ยายนิดมีลูกใหญ่อีกลูกหนึ่งนะคะ แต่ว่ายังมันถ้ามาตัดมันก็จะกินไม่ทันนะคะ ก็เลยเอาลูกเล็ก มาแกงนะคะ แกงใส่ดอกบวบแล้วก็ใส่บวบแล้วก็ใส่ผักโหระพานะคะเพื่อน กระเพรานะคะ ไม่ใช่โหระพานะคะ มาเราก็จะต้มเห็ดก่อนนะคะ มาดูว่ายายนิดแกงเห็ดแบบไหนนะคะเพื่อน จะต้มเห็ดก่อนนะ เพื่อนๆคนอื่นแกงไม่รู้แกงแบบไหนนะคะ คือยายนิดแต่ว่ายายนิดจะต้มเห็ดก่อนนะคะ เพื่อน ก็จะเอาเห็ดลงไปต้มนะคะ ต้มแล้วก็จะเอาไปล้างน้ำนะคะเพื่อน แล้วค่อยเอามาแกงอีกทีหนึ่งนะคะ คือยายนิดก็จะเป็นคนแบบนี้นะคะ มันล้างแล้ว 3-4 น้ำแล้วก็จะเอาไป3 น้ำ4 น้ำนะคะ ล้างเห็ดนะคะ ส่วนเห็ดหอมนี่เราไม่ต้องต้มนะคะเพื่อนเพราะต้มแล้วความหอมมันจะออกไปหมดนะคะ เราก็จะไม่ต้มนะคะ จะต้มแต่เห็ด รวมอย่างอื่นนะคะ ก็โยนลงไปนะคะ เดี๋ยวต้มเสร็จแล้วค่อยมาดูวิธียายนิดแกงนะคะเพื่อน อันนี้คือเราต้มเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ต้องต้ม อันนี้คือ เราผัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเห็ดหอมเราก็ไม่ต้องต้ม เดี๋ยวจะเอาดอกตุ้มๆใส่สักดอกนะคะเพื่อนดอกตุ้มๆนะ ก็คือจะใส่ดอกนี้ลงไปด้วยนะคะ มาดูว่ายายนิดทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็คือเป็นวัน ทำเห็ดนะคะ เมื่อวานก็เอาเห็ดไปส่งเขานะคะ แล้วก็แจกเพื่อนบ้านนี่คือจะผัดเนยนะคะ ผัดกับเนยนะคะ ผัดกับเนยนะคะ จะผัดกับเนย แล้วก็อันนี้คือนะคะยายนิดอบนะคะเพื่อนอบเลยนะคะเพื่อน เห็นไหมคะ ยายนิดอบเห็ดนะคะ ก็จะพอแล้วเท่านี้นะคะเพื่อนๆคือจะไม่เอาแห้งไปกว่านี้แล้ว เพราะว่าเราจะใช้ทำสำหรับทำผัดทำยำนะคะทำลาบก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเห็ดอบนะคะ เห็ดผึ้งหวานอบนะคะเพื่อน อบเท่านี้ถ้าแห้งเกินไปมันก็จะไม่อร่อยใช่ไหมก็จะอบประมาณนี้นะคะเพื่อนๆขานะคะ มาดูนะคะว่า เดี๋ยวนี้ขอปิดก่อนนะ เพราะว่าจะได้แห้งนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ วันนี้นะคะ จะให้ดูนะคะ เขาขึ้นมาทำหลังคานะคะ เพื่อน ก็จะเขาจะขึ้นมาทำสำรวจดูว่าหลังคา ดีไหมอะไรไหมนะคะ เอาขยะเอาอะไรออกจากหลังคานะคะ อันนี้คือเป็น ก่อนที่จะเข้าหน้าหนาวตอนนี้ก็อุณหภูมิ อุณหภูมิเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะเพื่อนๆกลางคืนก็5องศา4องศาแล้วนะคะอันนี้คือขาเห็ดนะคะที่ยานิทำนะคะอันนี้คือยานิก็จะเอาไปทอดเดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งนะคะเพื่อนๆ จะทำอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นขาเห็ดสดๆนะคะครั้งก่อนที่ยานิทำคือเป็นขาเห็ดที่ยานิเอาไปอบในเตาอบนะแล้วก็เอามาทอดเพราะว่าคืนนั้นอ่ะมันตี 1ตี 2แล้วนะคะยานิก็อดนอนไม่ไหวนะคะอันนี้ยานิทำแล้วก็ทิ้งไว้เมื่อคืนนะคะก็จะมาทอดตอนเช้านะคะ ก็จะทอดแบบสดๆนะคะคราวนี้คือจะทอดแบบสดๆนะคะคราวก่อนคือทอดแบบอบนะคะทอดแบบสดๆนี่จะง่ายกว่านะคะเพื่อนเพราะว่ามันจะเร็วนะคะมันจะกรอบเร็วกว่านะคะเพื่อนๆก็มาดูยายนิดทำแกงนะคะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะติดตามให้จบนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะว่ายายนิดอยู่ยังไงกินยังไงที่สวีเดนนะคะเพื่อนๆไม่มีอะไรมากมายนะคะก็เป็นชีวิตประจำวันของยายนิดเองนะคะไม่ได้ มีดราม่าอะไรนี่ไม่ชอบดราม่านะคะเพื่อนๆบอกตามตรงเลยนะคะ นี่คือผัดเนยแล้วนะคะเพื่อนผัดใส่เนยนะคะเห็ดผึ้งหวานนะคะ นี่คือต้มนะคะ ต้มเห็ดนะคะ เดี๋ยวเจนนี่ก็จะใส่เครื่องแกงลงไปนะคะเพื่อนๆเห็ดก็ต้มแล้วนะคะ คือเครื่องแกงนะคะก็มีข้าวเบือ แล้วก็ตะไคร้หัวหอมแดงนะคะ อันนี้คือเห็ดที่ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ ส่วนเห็ดอันนี้คือเห็ดน้ำหมากนะคะเจนนี่ก็ใส่ลงไปนะคะเพราะมันเป็นแช่แข็งเนาะนี่ก็ใส่ลงไปก่อนนะคะ เป็นข้าวเบือนะคะทำข้าวเบือให้ละลายก่อนนะคะเพื่อนๆก็จะ อันนี้คือเห็ดที่ผัดนะคะยังไม่เสร็จนะคะจะใส่เดี๋ยวเจนนี่ก็จะใส่พริกไทยลงไปนะคะ อันนี้ก็จะใส่พริกไทยลงไปนะคะเพื่อน นี่คือผัดเห็ดของเรานะคะ ก็จะทิ้งไว้ให้แห้งๆนะคะผัดแห้งๆนะคะ ใส่พริกไทยแล้วก็จะใส่เกลือนิดหน่อยนะคะเพื่อน ใส่นิดเดียวนะคะอย่าให้เค็มนะคะ เดี๋ยวอันนี้คือแกงเห็ดนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่เห็ดลงไปนะคะ โอ้ย อย่างนี้ก็จะใส่บวบน้อยลงไปก่อนนะคะเพราะว่าเห็ดเราต้มสุกแล้วเนาะเดี๋ยวนี้จะหั่นนะคะเพื่อน ใส่บวบลงไปค่ะ เพราะบวบมันจะสุกยากนะคะ เห็ดนี่เราต้มไปแล้วเราก็ใส่บวบแล้วเราก็จะใส่เห็ดลงไป อย่างนี้ก็จะใส่เห็ดหอมลงไปด้วยนะคะคราวนี้ก็คือเห็ดหอม มัตสึทาเกะนะคะ อย่างนี้ก็จมูกอยู่ใกล้ๆโทรศัพท์นะคะอาจจะเสียงหายใจอาจจะฟึดฟัดฟึดฟัดนะคะอันนี้คือเห็ดนะคะ จะใส่ลงไปเลยนะคะ อาจจะเป็นคลิปยาวหน่อยนะคะเพราะว่าอาหารมันหลายอย่างนะคะวันนี้ ก็จะใส่เห็ดแล้วก็ อันนี้คือเห็ดมันปูนะคะเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เห็ดมันปูนะคะที่เรา ผัดหรือว่าต้มไว้แล้วนะคะ ก็เป็นเห็ดรวมนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ก็จะใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่1ทัพพีนะคะจะไม่ใส่เยอะ1ทัพพีนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลาสักนิดหน่อยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเจนนี่ก็จะใส่ อันนี้ลงไปเลยนะคะ ดอกบวบนะคะแล้วก็จะใส่ อันนี้คือตะไคร้นะคะเพื่อนตะไคร้นะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ กะเพราลงไปนะคะเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันค่ะเดี๋ยวมันจะยาวเนาะคลิป แกงเห็ดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ ก็แกงเห็ดนะคะ6อย่างนะคะเพื่อนๆก็มีเห็ดผึ้งหวานนะคะเพื่อนๆ เห็ดผึ้งหวานเห็ดมันปูนะคะเพื่อนๆแล้วก็เห็ดขาลายเห็ดน้ำหมากเห็ดปลวกนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะว่ามีเห็ดอะไรบ้างนะเดี๋ยวนี้ก็จะชี้ให้ดูนะคะนี่คือเห็ดน้ำหมากนะคะเพื่อนเห็ดน้ำหมาก นี่คือเห็ดมัตสึทาเกะนะคะ มัตสึทาเกะ เห็ดมัตสึทาเกะนะคะเพื่อนเยนิดเขาก็ถามมานะคะกระแตบ้านนิ้วใหญ่เด้อนะคะกระแตนะคะมากินแกงเห็ดปวก เห็ดมัตสึทาเกะนำกันนะคะเพราะว่าเพื่อนถามว่าแกงเหมือนบ้านเราได้ไหมนะคะแกงได้นะคะเพื่อน นะคะกระแตนะคะกระแตบ้านงิ้วใหญ่มาเด้อมากินแกงเห็ดมัตสึทาเกะนะคะเห็ดมัตสึทาเกะ แกงใส่ปลาแดกนะคะเพื่อนแกงใส่ปลาแดกปลาร้าบ้านเรานี่แหละนะคะแกงธรรมดาธรรมดานี่แหละมันจะหอมนะคะทำเห็ดอื่นๆหอมไปด้วยนะคะ เห็ดน้ำหมากมัตสึทาเกะนี่ก็คือเห็ดปลวกนะคะเพื่อนเห็ดปลวกสวีเดนนะคะเห็ดปลวกนี่ก็เห็ดมันปู ส่วนขาวๆนี่ก็คือเห็ดผึ้งหวานนะคะเพื่อนเห็ดผึ้งหวานนะคะ ส่วนขาดำๆลายๆนี่คือเห็ดขาลายนะคะเพื่อนเห็ดขาลายนะคะเห็ดขาลายนะคะเพื่อน ก็จะมีเห็ดอันนี้ก็คือเห็ดผึ้งหวานนะคะเพื่อนนี่ก็คือเห็ดผึ้งหวานนะคะดอกตุมๆดอกตะมุตะมินะคะมาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆนะคะอันนี้ก็คือเมนูนะคะเมนูผัดเห็ด เห็ดผึ้งหวานผัดเนยนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเห็ดผึ้งหวานผัดเนยนะคะอันนี้ แล้วก็ ยานิดอบนะคะที่อบนะคะอันนี้ก็จะเอาไปแช่ช่องแข็งไว้นะคะสลับทำลาบนะคะทำลาบทำยำก็ได้เลยนะคะอันนี้คือ จะไม่อบให้แห้งนะคะเพราะว่าถ้าแห้งเกินไปมันก็จะไม่อร่อยนะคะก็คือพอดีน้ำตกนะคะเป็นน้ำตกเห็ดไปเลยนะคะเพื่อนน้ำตกเห็ดขาเห็ดผึ้งหวานนะคะเป็นเห็ดผึ้งหวานน้ำตกนะคะเพื่อน ก็คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะคะเพราะว่าอาหารมันหลายเมนูเนาะเมนูเห็ดนะคะเพื่อน ก็จะทำ เมนูเห็ดนะคะ ที่บ้านก็ไม่มีใครกินนะคะ เพื่อนที่นี่ก็จะแช่ช่องแข็งไว้นะคะเพื่อนก็แจกเพื่อนๆเมื่อวานเอามาก็แจกเพื่อนบ้านนะคะ ไปสามบ้านนะคะ แล้วก็แจกเพื่อนอีกนะคะนี่เอามาวันนี้ก็แจกนะคะเห็ด ส่วนใหญ่ได้มาก็แจกเพื่อนนะคะ เพื่อนแจกนะคะ มาทานเห็ดด้วยกันนะคะ เมนูเห็ดนะคะ แกงเห็ด ผึ้งหวานนะคะ เมนูนะคะ เมนูแกงเห็ด6อย่างนะคะ นี่คือแกงเห็ด6อย่างนะคะ เพื่อนมาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะดูได้มีหลายๆเมนูนะ